ไม่ได้เอาโพเดียมออกไง ว่าปลื้มเลย เขาเอาตังไปให้ได้ป่าเดียว พี่น้อยบอกกันนะตัวเลี้ยวอ่ะ เขาเอาตังไปให้ป่าเดียว เดี๋ยวมันขาบลงในปีนลุกไม่น้อย
อ๋อมันยิ้มน่ารักดีนะ
หน้าตาจิ้มนะ มามาลังเล มามาลังเล
บอกให้ยิ้มนิดบอกให้ยิ้มเออบอกให้ยิ้มหน่อย
ต้องท้าที่น้องเยี่ยม รำกันนะ
บอกให้ยิ้มหน่อยบอกให้ยิ้มพี่ตาปี ไม่ก่อยยิ้ม
ไปเล็ก น้องฟิล์มยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
เออบอกให้ยิ้มหน่อยบอกให้ยิ้ม
น้องฟิล์มยิ้มกว้างๆเลยลูกยิ้มกว้างๆ
เออยิ้ม น่ารักอ่ะ
วันนี้น้ำมาก
ขอตังไปให้เลย
เอาตังไปให้ ขาไปไหน
หลังช่วยนะวันนี้นะ
มีตังไหม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
แต่พูดแล้วพูดตั้งแต่เล็กไม่รับ อันนี้ไม่รับก็รับได้ แต่เด็กก็ไม่ได้อร่อยเดียว
โอ้ยโอ้ยเมเมตาแกเป็นเก้าสิบ รู้เร็วเมตา
เมเต้า
ไม่ว่าว่าเรียนตั้ง ตั้งตั้งแต่คืนนู้นเลยเมตา
หน้ามาเพจเหรอเนี่ย
โอ้ยแต่คืนอยู่หน้าเวทีนู้น
อย่าเลยไม่รู้ อย่าดำร้อยตาย
เพื่อนแต่ปีหน่อยเรื่องของเรา ปัญญาตั้งเลย
อืมขอตังไปให้เลย
นี่ปอได้ตอนนี้ปอได้เนี่ยปอได้ เพื่อนมีอะไรมันมีแต่ตัว
เก่งมันจำขาได้ ได้เลย
แต่คือได้แต่ได้รู้ จานจานเด็กก็จะเอาไปให้ที่เอาไปให้ที่วันนั้น
ขอให้ตังค์ <laughs> บอกว่าเออเม็ดเลยตรงนี้ตาจัง
ถ้ามันจะรู้นี่วันนี้ใกล้จะขึ้น
ไอ้พิมพ์เลย
แต่เห็นเลยน้อยจะเดินบานเดียวแต่แบบไม่จะนึกว่าลูกน้อยจะเรา
เออ
นั่นก็สั่งเขาสั่งแม่เลยนะ
โอ้เราใหญ่นู่นละ เออ ได้ได้ ยิ้มยิ้มด้วยยิ้ม
ฮัลโหล
หยิบขึ้นเลยลุกขึ้น
อ่าถ้าชอบถูกใจนะคะ ร่วมให้รางวัลสำหรับหนูน้อยมโนราด้วยนะคะ อ่าผู้ใหญ่หลายท่านนะคะ ตอนนี้ให้รางวัลแล้ว ขอเรียนเชิญนะคะ
ทันไหมว่าพิมพ์จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะได้ให้รางวัลหนูน้อยมโนรา โอ้โห ตัวอ่อนมากเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้เก่งจังเลยลูก อ่าถ้าถูกใจให้เป็นเงินรางวัลนะคะ เพื่อทุนการศึกษาของหนูน้อยตัวอ่อน อ่าตอนนี้ท่านผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่อมรัตน์ใจรัตน์ก็ให้รางวัลด้วย หลายๆท่านนะคะร่วมมือร่วมใจอ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็ให้รางวัล
ตบมือตบมือ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ให้รางวัลแล้วเด็กๆก็มาให้รางวัลด้วย ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อ่า
เออบังเม็ดพอดี
เออตบมือ
เอามาอีกรางวัลมาอีก
เด็กเป็นวัวเลยเนี่ย
เราต้องสนับสนุนนะคะศิลปะพื้นบ้าน
คนไหนต้านนะตา
มโนรานะคะ ตัวอ่อนด้วยนะคะ
คนไหนคนไหนต้านนะ
ไม่ใช่ธรรมดา อะไรในลูกทำโอ้โห ไม่รู้กระดูกอยู่อย่างไร อยู่ในถาดเล็กๆได้ทั้งตัวเลย
สวยงามสุดยอดจริงๆครับ
อ่า รางวัลละหนึ่งพันบาทเลยนะคะ
ขอเสียง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เด็กหญิงจินดาวันนะครับเด็กหญิงจินดาวันสุทธิแก้ว
ท่านสารวัตร ท่านผู้กำกับนะคะ ก็ให้ด้วยขอบคุณค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
เป็นรำเป็นรำมโนราตัวอ่อนนะครับจากเด็กหญิงจินดาวันสุทธิแก้วนะครับ
อ่า ก็ฝึก
อายุหนึ่งขวบครับ
ค่ะก็ฝึกซ้อมโดยหนังตะลุง หญิงแอนนะคะ บ้านจันเหรียญ
มันไม่อ่านไปแล้วไม่บอกนะ
อ่า
ถือว่าได้สืบสานนะครับวัฒนธรรม
มันไม่อ่านเหรอ
อ่า
ภาคใต้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไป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 
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อภารัตน์เต็มรัตน์นะคะ
พลาดมันไม่เคยซ้อมอ่ะ
ประธานคณะกรรมการจัดการจัดงานนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับเด็กหญิงจินดาวันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ อ่ะจบหรือยัง
ไปตาไปเลย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ไปเลยค่ะไปเลยเนี่ย
โอ้
ไปตาไก่ไป
อ๋อยังยังยังไม่ยังไม่หมดท่าของเขาที อ่าเอาชมกันต่อ
เนี่ยคนมาไปเลยไปตาไปเร็ว
ไปเลยไปตาไก่ไปเร็ว
ขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเราครับ
โอ้ ย เอายกก็ยกขาเลย ไอ้ สุดยอดเลย
ต้องบอกว่าภาพ ขนลุก
เออตัวอ่อนจริงๆนะคะ
ชื่นชมจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าอวัยวะภายในอยู่อย่างไรนะคะ ลูก
สุดยอดสุดยอด
มโนราสามารถที่จะทำได้นะคะหนูน้อยตัวอ่อน
เดี๋ยวคุณครูจะเตรียมล้วงล้วงกระเป๋าหาเงินก่อน
นะคะอ่ายกไปเพื่อที่จะขออ่า รับเงินรางวัลนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะ ดูที่คะอยู่ในถาดเหมือนกับอะไร
ยังมีรอยยิ้มนะครับยังมีรอยยิ้มด้วย
โอ้โห สุดยอดเลยลูก เออเอาออกจากถาดแล้วตอนนี้ <laughs> ป้าจิ๋มหนักไหมป้าจิ๋ม ไม่หนักเลยใช่ไหมโอ้โห ตัวอ่อนจริงๆ อ่าโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับนะคะ คุณน้ำนะคะอรพินชินวงศ์นะคะ ท่านอบจนครศรีธรรมราชและป้าจอยนะคะป้าจอยของเรานะคะ ก็ได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะต้องขอยินดีต้อนรับทั้งสองท่านด้วยความเคารพค่ะ
ยกใส่พาดนะ เอาปะน้อยเนี่ยปะน้อยอ่ะ
โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะคะ มอบของรางวัลให้กับอ่าน้อง
โอ้ยฟิล์ม
มโนราตัวอ่อนด้วยค่ะ
ฟิล์มไปรับรางวัลก่อนลูกลูกไปรับรางวัลก่อน รางวัลก่อนเออน้องไปรับรางวัลก่อน